สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ เอ็ม จี เจมส์จัดให้นะครับ แล้วก็ลุงจิม
จัดให้นะครับผม
จัดให้ครับผม วันนี้เราสองคนจะมาสาธิตวิธี การทดลองขับในส่วนของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ เบื้องต้นนะครับ เป็นการสาธิตจำลองเหตุการณ์แล้วกันนะจิมเนาะ
ได้ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เป็นตัวแทนในส่วนของลูกค้า
ได้ครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าอันนี้คือรีโมทของตัว
ครับ
เอส ไฟว์ นะครับ รีโมทของเขาเนี่ยในการเปิดประตูสามารถทำได้ สาม วิธีจากตัวรีโมทและ keyless
ครับ
และแอปพลิเคชันของเราที่เป็นเอ็ม
ครับผม
จี iSmart นะครับผม สมมติว่ารีโมทอยู่ที่นี่ก็เปิดหูกระจกกลาง อันนี้เปิดแล้วก็รีโมทเข้าไปได้เลยครับผม ถ้ารีโมทอยู่ที่ตัวเนี่ยรถจะทำการเขาเรียกว่าเหมือนกับ standby นะครับ ปึ้งไฟโนไฟหน้าติด ระบบ control ต่างๆ ติดหมดนะครับ หน้าจอรวมถึงแอร์ ก็ติดนะครับในตรงตรงนี้นะครับผม อ่ะ ขึ้นไปบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ปรับในส่วนของ ตัวปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ให้ ทะมัดทะแมงนะครับผมให้เข้ากับสรีระร่างกายของเรานะครับผมอ่ามาในส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของที่เปิดปิดกระจกนะครับของทั้งสี่บานนะครับผมปลดล็อกรถล็อกรถนะครับ
ครับ
การเปิดประตูออกนะครับ ผมไล่มานะครับ จะเป็นในส่วนของการเปิดในส่วนของ ป่าฝาโปร่งด้านหน้านะครับ เปิดสองทีนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ปรับในส่วนของตัวโคมไฟด้านหน้า เราสามารถปรับระดับได้ แล้วตัวนี้ปรับกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับผม
ครับ
ไล่มานะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าปรับความหน่วงได้ด้านหลังนะครับผม และฝั่งนู้นจะเป็นในส่วนของ ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟเลี้ยวไฟหน้าตั้งแบบ auto ไว้ให้นะครับผม มาในส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ รองรับในส่วนของ Adaptive Control Control จากตัวนี้นะครับผม และ Entertainment ต่างๆนะครับ และในส่วนของตัว ดี เอ็ม เอส กล้องที่เป็นเขาเรียกว่า Radar Sensor ในการจับตัวพฤติกรรมการขับขี่ครับผม และในส่วนหน้าจอนะครับ เป็นระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับผมนะบอกในส่วนของ สัญลักษณ์รถยนต์ แล้วก็ในส่วนของตัว อ่า เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ โหมดต่างๆนะครับผมนะครับ สถานะต่างๆ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
มาในส่วน ภายในนะครับผมหน้าจอขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ Full Entertainment มีทั้ง YouTube TikTok Spotify และก็ JOOX ในหน้าจอตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการที่เราขับขี่นะครับผม รถ เลื่อนไปแล้วเนี่ยหรือมีความเร็วแล้ว YouTube เขาจะตัดทันทีนะครับเป็นความปลอดภัยจากกรมขนส่งนะครับผม
อือฮึ
ตอนนี้มันเป็นความปลอดภัยของบ้านเรานะฮะนะครับ มีอินเทอร์เน็ตฟรีนาน ห้า ปีนะครับ รองรับในส่วนของ เอ็ม จี iSmart นี่ครับ YouTube ถ้ารถเราจอดอยู่ได้เราก็ dance กันได้เลยตึงๆๆนะฮะ
ใหม่แมกนัมสตรอเบอรี่พานา
ปึ๊บ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคอนปรับอ่าปุ่ม control แบบ manual ตัวเปิดปิดแอร์เพิ่มลดอุณหภูมินะครับ เพิ่มในส่วนของพัดลมแอร์ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลัง ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่าแล้วก็อ่าตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้จะเป็นในส่วนของการปรับในส่วนของตัวนี้ฮะ เขาเรียกว่า เปิดในส่วนของฟังก์ชันแอร์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวให้แอร์เนี่ย เป่าลำตัว ออกจากขาด้วย หรือออกจากด้านหน้าก็คือจากตัวไล่ฝ้านะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากให้แอร์เย็นฉ่ำเนี่ยเราปรับประมาณนี้ครับผมอ่ะในส่วนของคลิปหน้าจอเนี่ยผมเคยทำไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับในการอธิบายในการใช้งานหน้าจอ แต่วันนี้เราจะมาทดลองในการขับขี่นะครับผมถ้าลูกค้าพร้อมแล้วคาดเข็มขัดนิรภัยครับอ่า คาดเข็มขัดนิรภัย เกียร์เราจะเป็นเกียร์หมุนแบบนี้นะครับผมเป็นอ่าเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เราก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ไปที่ D ก็หมุนขวามา N เกียร์ว่างนิดเดียว ถอยหลัง R ก็หมุนซ้ายสุดนะครับผม wireless charger อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าพร้อมแล้วนะครับผม เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็เข้าที่ D ได้เลยครับผม พอเหยียบเบรกเข้าที่ D สถานะเบรกมือไฟฟ้าก็จะคลายนะครับ เริ่มสถานะ ready พร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ปล่อยคันเร่งไปได้เลยนะครับ อ่า เราสามารถทำความเร็วได้คันนี้เป็นรุ่น X หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ระยะทาง สี่ร้อยสิบหก กิโล ใช้งานจริงๆก็อยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ โลประมาณนี้นะครับ ในความเร็ว range อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่ะปึ๊บ สมมุติว่า เนี่ยพอเราปล่อยเบรกคุณยกยกคันเร่งนิดนึงนะปึ๊บ เหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปนี่เลยอ่า ตัว interface ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมามุมมองนี้ มีสถานะแบตเตอรี่ให้เราดูด้วยอ่า Android Auto แบบไร้สายแล้วก็เป็น CarPlay นะครับผมในความเร็วเกินกว่า สามสิบ กิโลเนี่ยลูกค้ากดตัวนี้นะครับ จะแสดงในส่วนของ Adaptive Cruise Control แล้วกดเซตตัวนี้ลงไปทีหนึ่งก็คือโหมดการใช้งานนะครับ เราจะมีในส่วนของตัว การจับระยะเซ็นเซอร์ของคันหน้าที่จะขึ้นเป็นสีฟ้าให้ เพิ่มลดความเร็วจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะเพิ่มทีละหนึ่งลดความเร็วทีละหนึ่งนะครับ ปรับระยะในส่วนของความห่างของตัวรถได้นะครับ ผมทั้งหมด สาม ระยะก็คือ สาม ระยะของความปลอดภัยอ่าตอนนี้ครับขับไปได้เลยครับผมเปิดลอง
อืม
feeling นะครับผมลองตบไฟเลี้ยวลองตบไฟเลี้ยวกล้องได้ทำงานนะครับผมตัวนี้ในความเร็วต่ำนะฮะ อ่ากล้องจะทำงานเป็นแบบ อาราวอาราวแบบว่าคือรอบรถเลยครับ แล้วมองจากมุมสูงได้นะครับผมแต่ทั้งนี้นั้นลูกค้าสามารถปรับตั้งค่าได้ให้เรามองฝั่งตรงตรงด้านข้างได้อย่างเดียวแต่ผมอย่างเงี้ยผมว่ามันมองเห็นทุกมิติของการเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านซ้ายหรือด้านขวาเองนะครับผมโอเค ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของการถอยจอดนะครับผมลูกค้าเหยียบเบรกทีนึงแล้วก็หมุนมาที่ R นะครับ กล้องหลังได้ทำงานเห็นไหมฮะกล้องชัดขึ้นมองได้แบบ full steam มีระยะตัวความปลอดภัยทั้งหมด สาม ระยะตั้งแต่เขียวเหลืองแดงนะครับผม บอกว่าเลยว่าสุดว้าวนะครับ ถ้าเกิดจอดเรียบร้อยแล้วก็เข้า P ได้เลยนะครับผมอ่ะ โอเค นี่คือคร่าวๆในการขับขี่นะครับผม การขับขี่เนี่ยช่วงล่างของเขาออกแบบแบบ Nebula Pure Platform นะครับ ก็คือยกช่วงล่างทั้งหมดของ เอ็ม จี สี่ มาไว้ในส่วนของ เอส ไฟว์ และทำให้มันมีมิติขึ้นในการอ่า Headroom และ Legroom ใหญ่ขึ้นเป็นทรง เอส ยู วี นะครับผมที่นั่งได้ ห้า คนเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บอ่า แว่นตาเปิด Panoramic Sunroof นะครับ เปิดม่านนะครับผม แล้วเราเปิด Sunroof ได้นะฮะ ให้มาครบครับ กับราคาพิเศษ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายนอกกันครับผม
และนี่คือส่วน headroom และ legroom นะครับจิมนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ดูนะครับ ความกว้างความกว้างนะครับผมนั่งสบายนะครับผม แล้วเราก็ยังมี นะครับ ที่วางแก้วอีก ให้ด้วยอีกสองสองตำแหน่งนะครับ แล้วเราก็ยังมีนะครับแอร์หลังนี่เลย แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับข้างหลัง นะครับผม สะดวกและสบายมากครับ ดูครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า นี่ดูครับผม ตัวใหญ่แต่นั่งสบายนะครับผม อันนี้คือความสูงของจิมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า นั่งห้องโดยสารของ เอส ไฟว์ อี วี นะครับ สบายมากแล้วนี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นท้ายไฟฟ้านะครับ ที่พร้อมมากับรถเลย นี่ครับ สะดวกมาก
โอเคนะครับ และแคมเปญของเรานะครับสำหรับรุ่น X ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าท่านใดสามารถสนใจสามารถติดต่อหาน้องจิม หรือเจมมาได้นะครับ เบอร์โทรครับจิม
ศูนย์แปดสาม นะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดสามหกห้า นะครับผม
สำหรับผมนะครับ เอ็ม จี เจม ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผม ลูกค้าจะได้ในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี เอ็ม จี Home Charger พร้อมสำรวจและติดตั้งฟรีไปเลยนะครับผม และที่สำคัญถ้าลูกค้าอยากได้แคมเปญดีๆ ทักเรามาสองคนนะครับเอ็ม
ที่เพจ
จี เจมส์จัดให้
ครับผม
นะครับผม